อุ้ยดีใจจังเลยเสาร์นี้เป็นเสาร์สุดท้ายของปีแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมามันเป็นปีที่สาหัสสำหรับใครหลายๆคนเลยเนาะ
สาหัส ใช่ค่ะบอบช้ำก็สาหัสเยอะอยู่นะคะ
น้องสาหัสไหม พี่ว่าไม่เฉพาะเรานะทุกวงการเลย
ทั่วโลกปิ่นว่า
ทั่วโลกน่าจะเป็นปีแห่งประวัติศาสตร์เลยแหละเพราะว่าเราเจอการแบบแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา
ค่ะ โควิดค่ะ
โควิด สิบเก้า นี่ทำโอ้โหแต่ละคนแต่ละบ้านนี่แทบตายกันหมดเลยเนาะทุกคนไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราอ่ะ
ค่ะ
การป้องกันตัวการอะไรต่างๆนี่มันจะแบบว่าทำกันอย่างแบบระแวงซึ่งกันและกันน้องเป็นไหม
ตื่นตระหนก <laughs> ใช่ใช่ระแวงกันเอง
พี่ไปกินข้าวกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยขนาดไปกินบ้านกันแต่ละคนนะต้องมีจานแบบลวกฆ่าเชื้อกันอย่างแบบสาหัสสากันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะปิ่นว่าคนที่ระแวงหรือพารานอยอ่ะถึงจะปลอดภัยที่สุด ไม่งั้นแบบปล่อยปละละเลยเกินไปอย่างต่างประเทศบางทีแบบมีการจูบกันวัฒนธรรมของเขาใส่รองเท้าเข้าบ้านอะไรเงี้ย
อืม อันเนี้ยน่ากลัว
เขาก็เสียชีวิตกันเยอะกว่าประเทศของเรา
พูดถึงต่างประเทศเรานึกไม่ถึงเลยอ่ะ
ค่ะ
ธุรกิจการบินน่ะโลกเนี้ย
อื้อหือ สงสารมากสายอาชีพนั้นทั้งแอร์โฮสเตสทั้งกัปตันสายการบินหยุดใครจะไปคิดนะคะ
ทั้งโลกด้วยนะ
ใช่
อีกเรื่องหนึ่งก็คือนักท่องเที่ยวไม่มีทุกประเทศนะ
ไม่มี
คือมีความเสมอภาคกันทั่วโลกเลยคุณเจปกติออกคอนเสิร์ตทุกวันเจอผลกระทบยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ยกระทบหนักมากก็คือไม่มีคอนเสิร์ต
จัดไม่ได้อ่ะ
ไม่มีเวทีไม่มีอย่างนั้นเราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่ให้ได้เราก็คิดขึ้นมาว่าเราก็เสิร์ฟไปถึงบ้าน
เป็นแบบ Delivery
Delivery มีมีไปเสิร์ฟถึงบ้านแล้วก็มีจากถ่ายทำจากที่บ้านแล้วก็
อ๋อ
ส่งไปตามช่องทางต่างๆ
ก็ยังโอเคเนาะก็ต้องถือว่าคือทุกคนก็ปรับตัวกันหมด
ก็ยังพอได้ค่ะ ใช่ค่ะ
นะนอกเหนือจากนี้นะเรื่องของอาหารการกินอีกบ้านปิ่นเป็นไง
อือหือ
บ้านพี่กักตุนอาหารเราไม่รู้ว่าจะเป็นไงพี่แต่แบบตอนนั้นนะเขาเรียกว่าอะไรเรามีประสบการณ์จากตอนที่น้ำท่วมจำได้ไหมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราก็กลัวว่าจะกักตุนเยอะเกินมันก็เลยเอาแต่พอดีเอาไว้ทยอยใช้เออมันก็พอสมควรแต่ไอ้ที่น่ากลัวคือกักตุนหน้ากาก
ค่ะ ค่ะ อื
กักตุนแอลกอฮอล์กักตุนแบบเจ่
ม ใช
ลล้างมือถุงมือต่างๆโอ้โห
ค่ะอันนั้นก็ตื่นตระหนกกันเกินไป่
ใช แต่มันก็เป็นทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่ามีบทเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะรายการเราเนี่ยเชิญแขกรับเชิญที่เขาคอยดูแลแล้วก็ เตือนสติให้เราเนี่ยระแวดระวังเกี่ยวกับเรื่องของไวรัสโคโรนานะคะเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้าเราเชิญคุณหมอหมูมา
ค่ะ ค่ะ
จำได้ไหมคุณหมอหมูเนาะ
จำได้สอนวิธีใส่หน้ากากว่าจะทำยังไง อะไรที่ป้องกันจริง อะไรที่ไม่ได้ป้องกันจริง หรือว่าวิธีที่จะประหยัดไม่ต้องซื้อหน้ากากเยอะ
แพทย์หญิงวรีรัตน์ยมจินดาเป็นที่ปรึกษาด้านบริการวิชาการโรงพยาบาลศิริราชพยาบาล
ค่ะ หน้ากากเนี่ยค่ะ มันช่วยได้ระดับไหนคะหรือว่าเราจะต้องเลือกแบบไหนที่มันจะป้องกัน
อืม
พีเอ็ม
โอเค
สองจุดห้า ได้
อ่าก็อย่างที่บอกเรามีสองอย่างคือหน้ากากอนามัยแบนๆอย่างนี้เห็นไหมมีขาวมีนี่แล้วก็หน้ากาก
ค่ะ ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า เราแกะให้หมดเลยเนาะเห็นไหมคะ
แค่อันนี้ก็สับสนแล้วตั้งตั้งแต่แรกว่าจะใส่สีเขียวออกข้างนอก
โอ้อลังการ อ่า
หรือสีขาวออกข้างนอก
นอกเริ่มด้วยของเบสิกก่อนอันนี้นะคะหน้ากากอนามัยถามว่ากันได้เยอะขนาดไหนเยอะอันนี้ไม่ได้กันได้เยอะแต่ใส่ดีกว่าไม่ใส่แน่นอนใส่หน้ากากอนามัยอาจจะได้สัก
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เราก็ใส่อ่ะใส่ไปหนึ่งแล้วนะเสร็จร้อยเอาแผ่นกระดาษทิชชู่ใส่เข้าไปอีกสองอันเพื่อช่วยกรอง
ค่ะ อ่า
ค่ะ
การดูนะคะสังเกตคืออันที่หนึ่งด้านที่มีสีเข้มจะอยู่ด้านนอก
ค่ะ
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 แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือก่อนที่จะใส่ค่ะ
อ้าว
ค่ะ
อ่า
ใส่แล้วหมอ
ก่อนที่จะใส่อ๋อเราควรจะมีการล้างมือฆ่าเชื้อก่อนถูกไหมคะเพราะไม่งั้นอีตอนที่เราใส่นั่นแหละค่ะเราก็ช่วยช่วยกันเอาเชื้อโรคใส่หน้าเรานะคะใช่ป่ะคะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
เออถ้าเป็นเชื้อโรคนะ
ถ้าเรามีเชื้อโรคไม่อยากจะแพร่ให้คนอื่นใส่อย่างนี้
อืม
แต่ถ้าเรากันเชื้อโรคเข้าให้เราใส่สีเขียวอยู่ข้างนอก อันนี้ผิดหรือถูกคะ
อ่า ผิดค่ะคือไม่ว่าจะเป็นคนที่มีเชื้อโรคหรือไม่มีเชื้อโรคก็ใส่เหมือนกันเพราะหน้า
ค่ะ อ๋อเอาเขียวออกอยู่ดีค่ะ
เอาเขียวออกค่ะถ้ามีฟ้าเอาฟ้าออกเราต้องเอาด้านนี้ออกด้านนี้มันจะพับลงน้ำมูกน้ำลายของเรามันจะถูกกักเก็บอยู่ในนี้
อ๋อ มีเหตุผลค่ะ
เห็นไหมคะเรื่องหามันจะลอยพับเห็นไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
มันจะถูกกักเก็บถ้าเราเอาด้านนี้นะคะเข้านะคะ
มันก็ไม่กักอะไร
มันจะไม่กักอะไรเลยนะคะแล้วด้านนี้เขาจะเคลือบเอาไว้เพราะฉะนั้นมัน
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
จะกันน้ำนะคะ
อ๋อ
เอาอย่างนี้ง่ายๆถ้าว่าสีขาวเนี่ยยี่ห้อเขาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ถ้ามันอ่านออกเนี่ยเอาไว้ข้างนอก
นะคะ อ่า ใช่ใช่
อ่
เอาไว้หัว
ใช่
า
ยี่ห้อ
เอาไว้หัวที่ห้ออ่าตอนนี้คุณท็อปก็กันไปสองชั้นนะฮะ
นี่ อันนี้หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
เวลาใส่คือใส่จับที่หูเสร็จแล้วเราก็เอาด้านนี้ขึ้นเอาด้านเข้มขึ้นแล้วก็ปิดเข้าไปนะคะแล้วก็คล้องที่หูเราพอเสร็จก็จับอันนี้ให้บีบให้กระชับกับหน้าเรา
ค่ะค่ะ ให้เราให้มันปิดใช่ไหมคะไม่ให้เข้า
ใช้ให้มันแนบใช่วิธีการง่ายๆถ้าเราทำให้แนบถ้าเราหายใจปุ๊บเนี่ยคนมีแว่นเนี่ยง่ายที่สุดถ้าเราทำได้แน่นปุ๊บพอเราหายใจแว่นเราจะไม่เป็นฝ้า
อ่า
อ่าแต่ถ้าคุณอ๊อฟทำไม่แนบปุ๊บเนี่ยเวลาหายใจปุ๊บอากาศจะขึ้นไปแว่นเราจะเป็นฝ้าใส่ไปสักพักต้องถอดแว่นออกมาเช็ดค่ะอันนั้นอ่ะ
จริงอ่ะ โอ้นี่ชักว่าหายใจไม่ออกเพราะเยอะอ่ะ
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องใส่สองชั้นนะคะ
ออกนะ
ที่มีภาพแชร์กันใส่หลายๆชั้นไม่ได้ช่วยนะคะเพราะจริงๆมันกันอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรากันอยู่แล้วเนาะ
ไม่ใช่ ไม่เกี่ยว
ค่ะ
แหมท่านให้ข้อคิดคำแนะนำที่ดีมากๆเลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เค พี เอ็น
แต่ต้องบอกว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยนะช่วยทำให้พวกเราเก่งโซเชียลมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายในโลกออนไลน์โอ้โหเกิดกันเต็มไปหมดเลย
มีคำศัพท์ใหม่ด้วยนะคะ
อืมอืมอืม
มีคำว่า new normal
เออ
มี social distancing
ใช่
ใช่ไหมคะที่ เป็น
New New Normal ตอนนี้อาจจะลางๆลงแต่ Social Distancing ยังใช้อยู่ อุ๊ย มีอันนี้ด้วยนะ มีอ๋อทางรายการเราอะร่วมกับมูลนิธิบุณยจินดา
ค่ะ
ทำหน้ากากนะคะ เป็นหน้ากากอนามัยทำขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ไปมอบให้กับสตช
อืม
น้องปิ่นก็ร่วมทำด้วย
ใช่ปิ่นทำอยู่ที่บ้านค่ะซื้อจักรมาคือมันว่างเหลือเกินอ่ะอยากจะทำอะไรให้เป็นประโยชน์ก็ฝึกนะคะตอนแรกก็ทำไม่เป็นเอาคนที่ขายจักรนี่แหละค่ะมาเป็นครู
โอ้โห เราเย็บได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
<laughs> แล้วก็สอน เย็บได้น้อยค่ะเป็นหลักสิบ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็แจกให้เด็กให้คุณแม่ให้คุณพ่อให้อะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือฝึกก่อน
ก็ยังดี พี่ก็ได้มา
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นฝีมือน้องปิ่นนะ แล้วก็
ใช่แล้ว
แล้วก็มีอะไรนะอุ้ยปิ่นได้ไปกับเราบ้างไหมอะตอนที่แพ็คของแพ็คแพ็คบ้างไหม
ไม่ได้ไปเลย
เอ้าในกรุงเทพก็มีนะ
ก็คือทำเองอะค่ะแต่ว่าไม่ได้ไปร่วมกับกับมูลนิธิของของคุณดาวก็มีไปแจกไปลงท้องที่นะคะมีที่ชุมชนอาเซียนตชดแล้วก็ที่สพอแม่ฟ้าหลวง
เออ ใช่ใช่ อืม ใช่
แล้วปิงก็อดไปหมดเลย
ไม่เป็นไร เพราะว่าตรงนั้นนะนะต้องบอกว่าคือเศรษฐกิจมันไม่มีการเคลื่อนไหวอะคนก็เดือดร้อนไง
อืม ค่ะ
ทางมูลนิธิบุญญจินดาลงไปช่วยพื้นที่ต่างๆนั้นช่วยเป็นแบบว่าครอบครัวของเราตำรวจก็ดีนะคะ
อื
แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะ
ม ค่ะ
แต่ต้องบอกว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยนะช่วยทำให้พวกเราเก่งโซเชียลมากขึ้นนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายในโลกออนไลน์ โอ้โห เกิดกันเต็มไปหมดเลย
แล้วก็ยังไม่จบนะคะในวงการบันเทิง
อะไร ทำไมจ๊ะ
ทุกคนเล่น TikTok กันเก่งมาก
เออใช่เหงาไงปิ่นกับเจตลกมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปชมภาพดีกว่าค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ
พูดดีๆกับน้องมันยากนะหรือไง
อืม
พูดสิพี่เจโป
อืม พี่ขอโทษนะ ที่พี่พูดไม่ดีกับน้องเด็ก
อืมจริงเหรอพี่เจโปขอโทษเด็กๆไว้จริงเหรอ
Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper.
อ๊อฟปองศักดิ์นี่ก็ที่หนึ่งในใจเหมือนกัน
ค่ะ
เราเป็นคนชอบเต้นแซมบ้าหนึ่งสองสามสี่นะ
อ้นศรีพันธ์
เฮ้ มีเรื่องอยากจะระบายนิดนึงนั้น ไอ้ประเภทที่ว่าแชทคุยกับเรานั้นเราส่งไปแล้วมันขึ้น read แล้วตั้งนานสองนานแล้วไม่ส่งกลับมาหาเรานั่นมันแปลว่าอะไร ไม่คิดถึงจิตใจเราบ้างเหรอ ขึ้น read แล้วสองนาทีก็แล้วห้านาทีก็แล้วสี่นาทีก็แล้วแปดนาทีก็แล้วแล้วก็ยังไม่ตอบกลับเรา จริงๆต้องตอบกลับเราแชทคุยกับเราก็ต้องตอบกลับเรามันขึ้น read ตั้งนานแล้วนี่
ฆ่ามันสิ ฆ่ามัน แล้วเธอก็ทำสำเร็จ สำเร็จ เธอเก่งมากมิสซิสสอน <laughs>
ของพี่ไก่สมพลพี่ก็ชอบ
สวัสดีค่ะอุ้ยเสียงหล่อไหม
สวัสดีครับ
ค่ะว่าไงคะ
แม่ครับ คุณแม่มีคนจีบเยอะจังเลยครับ
ว้ายเสียงคุณหล่อมากเลยคุณจะสมัครผัวไหมคะ
ต้นหอมมีอยู่คลิปหนึ่งอู้เป๊ะมากประทับใจดูแล้วดูอีก
อันไหนนะคะ
นั่นแหละเช้ามาโทรบอกแม่มารับที่วัดเลย คือเราไม่อยากเป็นผู้พิเศษ นั่งที่ไรเห็นปราสาทราชวัง
คุณเห็นจริงๆ
เห็นจริงๆ เพราะเป็นคนนั่งสมาธิสวดมนต์แต่เด็ก
อยากได้น้ำหอมกลิ่นแมนๆหน่อยครับ สักครู่นะคะ ขอขายรีบแป๊บนึงนะคะอ่ะ เร็วๆอีกูจะรีบไปขายน้ำหอมผู้ชาย อืม คุณผู้ชายรอก่อนนะคะ คุณผู้ชายรอสักครู่นะคะ คุณผู้ชายรอแป๊บหนึ่งนะคะ ใครจะเอาก็เอาค่ะร้อยห้าสิบบาทสีนี้
พี่ท็อปขาแล้วก็มีแขกรับเชิญของเราอีกคนนึงนะคะ ที่มีแฮชแท็กติดตัวมาว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบิกินี่
หืม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นใคร
อ่ะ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 
เสียมาก เก็บภาพจำดีๆเอาไว้
อะไรที่ยังพอถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายมันไป
ค่ะ
โอ้ยช็อตนั้นแซ่บมากเลยอ่ะ
แซ่บมาก
บิกินี่แทงพูอ่ะ
<laughs>
สำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะต้องใช้คำว่าสวยไม่มีผ่อนสวยมาตลอดทั้งปีนะคะหมายว่าจะต้นปีกลางปีปลายปีสวยไม่มีตกไม่มีหล่นค่ะแล้ววันนี้ก็มานั่งสวยอยู่กับเรานะคะคุณเอิร์กพรหมพรยุวเวศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แหมมันผ่อนไม่ได้นะ
ผ่อนไม่ได้
คือเราต้องอัดเต็มที่ทุกๆปีจะผ่านไปห้า
ถูกค่ะ
ปี สิบ ปี สิบห้า ปีพี่ท็อป
พี่ว่าคุณสวยขึ้นอีกด้วยล่ะ
ปิ่น
สวยขึ้นจริงๆนะ หลังจากเจอครั้งที่แล้ว
โอ้
อันนี้ปิ่นแบบ
จริง
คือเอิร์กเชื่อว่าถ้าถามผู้หญิงทุกคนทุกคนอยากที่จะสวยและดูดีขึ้น
แอบคิดอยู่เมื่อกี้
อืม
เพียงแต่บางครั้งเนี่ยการดูแลตัวเองมันอาจจะเขาเรียกว่าไม่ถึง
อ๋อ
อืม
เป็นไปได้ไหมบาง
เป็นไปได้
จริง
บางคนก็อาจจะมีเวลาน้อยเกินไปที่จะใส่ใจ
ค่ะ
หรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่ามันยุ่งยากหรือบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าฉันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะปลงๆไป
อืม
แต่พี่นับถือเลยนะคือเขาดูแลตัวเองเนี่ย
อะไรแบบนี้
ตึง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 คุณดูแฮชแท็กเขาสิ
ทุกอนูทุกอนู ใช่
อะไรฮะ
โอ้โห ต้องขอพูดถึงเลยค่ะ เจ้าหญิงแห่งวงการบิกินี่
ค่ะ
แฮชแท็กนะคุณผู้ชม
น้ำลายไหลอ่ะ น้ำลายไหลอ่ะ แฮชแท็กเนี้ย
โอ
จ้ริง
มีคนตั้งให้เลยเอามาเขียนอุ้ยแต่เขาก็ใจตั้งนะขำๆดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็แหมเราจะถ่ายได้สักอีกสักเท่าไหร่จริงไหม
จริงค่ะ
ด้วยอายุของเรา
อย่ามารวมเราเลยไปทางนู้น
เอาเหรอ
เราจะ
เถอะ
เราจะเก็บภาพจำดีๆเอาไว้
อะไรที่ยังพอถ่ายได้ก็ถ่ายถ่ายมันไป
ค่ะ
โห
อะไรอย่าง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้เข้าไปติดตามใน
นี้
ไอ จี คุณเอิร์กนะคะโอ้ช็อตนั้นแซ่บมากเลยอ่ะ
แซ่บมาก
อืม
บิกินี่แทงพูอ่ะ
เอ
มีคนแซวว่าโต๊ะพูตัวนี้ซื้อแล้วแถมคนนี้ด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
ไม่ใช่หรอกเรื่องของเรื่องคือไปภูเก็ต
สุดๆเลย
ค่ะ
แล้วใส่ชุดว่ายน้ำเตรียมจะไปเล่นน้ำแต่ปรากฏพายุเข้าค่ะ
ค่ะ
อืม
พายุไปสี่วันพายุเข้าหนักมากทั้ง
เราก็ต้องเปลี่ยนกีฬา
อืม
สี่วันก็เลยกลายเป็นว่าเอาไม่เป็นไรไหนฉันเตรียมชุดว่ายน้ำไปแล้วฉันเล่นพูลก็ได้
แต่มันก็ทำให้อย่างที่เราบอกว่าทำให้ได้เห็นว่าคุณเอิร์กเนี่ยดูแลตัวเองจริงๆแล้วดูดีมากด้วย
ใช่ค่ะ
ออกกำลังพี่ท็อปออก
อืม
เหรอ
อืม
กำลังแล้วก็การทานอาหารที่เอิร์กเลือกทานอ่ะคือนอกจากทานครบห้าหมู่แล้วนะต้องเลือกแต่ไม่เคยอด
ค่ะ ค่ะ
อ
ค่ะ
เพราะว่าสำหรับเอิร์กการอดอาหารไม่ได้ไม่ได้อะเราไม่มีแรงทำงานเพราะ
ืม
ค่ะ
งานเราต้องต้องวิ่งไปนู่นไปนี่ใช้สมองด้วย
ใช้ร่างใช้สมอง ค่ะ
ที่ไม่เปลี่ยนนะคือร่างคุณรูปร่างนะแล้วผิวคุณน่ะดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยมันเพราะอาหารการกินด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
อาหารส่วนหนึ่งการนอนหลับพักผ่อนส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการดูแลใส่ใจผิวหน้าต้องบอกว่ารูปร่างดีก็ดีนะคะแต่หนัง
ค่ะ อืม
ค่ะ
หน้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนพบเห็นน่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นปุ๊บเขาจะมองหน้าเราก่อนเลยแล้วจริงๆเชื่อไหมทุกๆช่วงปีใหม่เนี่ยเอิร์กอะไม่ชอบเลยนะ
ค่ะ
อ่า
เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราเริ่มรู้ตัวว่าเราจะแก่ขึ้นอีกปี
ทำไมฮะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นความเสื่อมโทรมมันจะมาเยือนเราไม่ว่าเราจะอยากให้มาหรือไม่มามันมาตลอด
ค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมคงจะใจเดียวกันนะเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าก่อนต้นปีนะคะเรามาเตรียมตัวสวยกันไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีช่วงที่แบบว่าช่วงคาบเกี่ยวปีใหม่อ่ะ
ค่ะ จริง
ต้องเฉลิมฉลองกันจนทรุดโทรมนะคะดูแลสุขภาพดูแลผิวพรรณของเราทำยังไงบ้างน้องเอิร์ก
ใช่พอเข้าเลขสี่กว่าๆเนี่ยสิ่งที่เห็นเลยนะผิวมันเปลี่ยน
ค่ะ
จากเดิมที่เราผิวแบบเฮ้ยเราก็ผิวชุ่มชื้นผิวละเอียดกลายเป็นจับแล้วมันสักๆอะแล้วพอมันสากเนี่ยริ้วรอยมันมาพรึบพรึบพรึบเลยค่ะตีนกาขึ้นเป็นสองเส้นสี่เส้นหน้าผากหางตาใต้ตาร่องแก้มแบบมาหมดฝ้ากระที่เกิดจากแดดก็มาเพราะเป็นคนชอบทำอาหารหน้าเตาความร้อนพวกนี้ค่ะมันเป็นตัวทำให้เกิดผิวด่างผิวดำและจุดด่างดำต่างๆ
อืม อ๋อขึ้นเนาะ อืม
อ๋อ
บังเอิญได้ไปสัมภาษณ์พี่แอนซีเรียม
ค่ะ
พี่แอนก็เลยแนะนำบอกว่าเอิร์กคะถ้าเอิร์กอะอยากจะให้แบบริ้วรอยแลดูจางลงพวกจุดด่างดำแลดูดีขึ้นเอิร์กใช้
อืม
minus ยี่สิบ เลย
อืม
แล้วพี่แอนการันตีด้วยนะคะบอกว่าใช้แล้วหนึ่งอาทิตย์ริ้วรอยไม่แลดูดีขึ้นเอิร์กทิ้งได้เลยนะกระปุกนี้
อืม โอ้โหท้าเลย
อืม
เราก็เลยเอามาใช้เอิร์กบอกก่อนเลยว่าเอ่อ
อืม
minus ยี่สิบ เป็นครีมนำเข้าจากเกาหลีแล้วส่วนผสมของเขาก็คือส่วนผสมรกแกะและสารสกัดทองคำมันช่วยทำให้ผิวเราค่อยๆ
ค่ะ อืม
โกล
ชุ่ม
อืม
อ๋อ
ชื้นริ้วรอยแลดูตื้นจุดด่างดำแลดูจางพอหลังจากที่เอิร์กได้มาเอิร์กโปะเลยแล้วเราค่อยๆสังเกตผิวจากที่จับแล้วมันเป็นเม็ดๆหรือมีความสากมันค่อยๆละเอียดขึ้นพวกริ้วรอยร่องลึกต่างๆที่เอิร์กบอกมันก็ค่อยๆแลดูตื้นขึ้น
อืมอืมอืม อืม อืม
รวมไปถึงจุดด่างดำค่อยๆกระจ่างและใสขึ้นพวกฝ้ากระที่เกิดจากแดดก็แลดูดีขึ้นเป็นผิวหน้าที่
อืม
happy มากในช่วงอายุเท่านี้เลยนะคะเอิร์กว่าผู้หญิงทุกคนพอถึงวัยหนึ่งเนี่ยมีปัญหามาหมดปัญหาผิวแห้ง
ใช่ ค่ะ
ปัญหาริ้วรอยตีนกาแล้วหลายๆคนก็ใช้ครีมมาทั้งชีวิตแล้วหน้าไม่ดีขึ้นเลยเอิร์กอยากให้เปิดใจ
อือฮึ
แล้วได้ทดลองใช้ minus ยี่สิบ
น้องเอิร์กให้เปิดใจแต่ถ้าเกิดว่าพี่เปิดกระเป๋ามาแล้วมันแพงไปหรือเปล่า
แหม
อืมราคายังไงคะ
มาเจอสองสาว The Queen ทั้งที มันก็ต้องมาในราคาแบบที่ต้องเรียกว่าแซ่บๆ คือคุ้มค่าที่สุด
อืม
วันนี้เอิร์กมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษเพื่อให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับแฟนๆ The Queen เลย มาพร้อมส่วนลดเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
ปกตินะ minus ยี่สิบ หนึ่ง กระปุกราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้ถ้าใครกด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ทัน เก้าสิบเก้า สาย คุณจะซื้อ หนึ่ง แถมไปอีก สอง ยังไม่พอค่ะ เอิร์กให้กระเป๋าสวยๆ ใบนี้ไปอีก หนึ่ง ใบ ทั้งหมด สี่ ชิ้น เก้าพันแปดร้อยหกสิบ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น กดได้เลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ ไป at sign minus twenty ส่งให้ฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทาง แล้วก็รูดบัตรเครดิตให้ผ่อนด้วย อ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเลยค่ะ และถ้าหากว่าคุณผู้ชมใช้แล้ว ริ้วรอยไม่แลดูจางลง เอิร์กไม่กล้ามาแนะนำหรอกค่ะคุณผู้ชม
อืม แต่อันนี้ใช่จำได้ เอไงเอชุติมาใช
ใช่
้
ใช
ใช่ใช่พี่
เคล็
่
เอก็ใช้
ดลับสามีเด็กอืม
เอิร์กอยากจะบอกว่าพี่เอเป็นตัวแทนผู้หญิงวัยทองที่หน้าดูไม่กระชับตามอายุ ริ้วรอยมาแบบคือเยอะมากแต่เชื่อไหมพอหลังจากใช้
อืม
minus ยี่สิบ นะคะคุณผู้ชม ริ้วรอยต่างๆไอ้ความหย่อนคล้อยต่างๆ มันกลับเข้าที่แลดูตื้นขึ้น
กลับขึ้นมาเลย เก้าสิบเก้าสายเหรอคะ
โอ้ย
ใช่
พี่
คุณ
ค่ะ
เอิร์ก
ผู้ชมค่ะ
ให้เก้าสิบเก้าสายเองได้ไง
ก็นั่นน่ะสิ สองพัน กว่าๆได้ไปถึงสี่ชิ้น
จริง
ค่ะ
คุณเก้าสิบเก้าสายไม่ได
ไม่พอไม่พ้อค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด กดเลย เอิร์กเพิ่มให้เป็นอย่างนี้ เอาไปเลย ห้าร้อย สายทั้งหมด สี่ ชิ้น เก้าพันแปดร้อยหกสิบ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้น กดได้เลย หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ ไป at sign minus twenty ส่งให้ฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทาง แล้วก็รูดบัตรเครดิตให้ผ่อนด้วย อ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนเลยค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องเอิร์กมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะพี่ท็อป ยินดีมากค่ะปิ่น
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่เอิร์กค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของพิธีกรนะคะจากโมดูลแล้วก็มิลินค่ะ
จะเข้าปีใหม่แล้วยังไงก็ฝากติดตามรายการ The Queen นะคะเข้าไปติดตามได้ทาง Guts Channel ไม่ว่าจะเป็น The Queen Uncut หรือว่าจะชมย้อนหลังนะคะแต่ถ้าชมสดๆก็ต้องทุกๆวันเสาร์
เวลา หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะ
ค่ะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ